กลับมาแล้วเหรอคะ คุณผู้ชาย <laughs>
จงอร่อยเดี๋ยวนี้ อมเพียง ร่ายมนต์ความอร่อยลงไปแล้วล่ะค่ะ
ว้าว
ตามสบายนะคะ
เออ
นี่นายอ่ะอย่าว่าแต่อู้สิ
เออ เออ เฮ้ย
โถ่เอ้ยแต่บ้าจิกิเนี่ย
今胸に生まれた揺るぎないこの気持ち、抱きしめて飛べ遥か遠く。ゲームセットなんてない日々、イメージして叶えたい未来数えて打ち明け合ったら約束、諦めない夢を形にするまで好きなこと全力で追いかけようよ。一緒にね、楽しくね、希望の羽広げて。今胸に生まれた揺るぎないこの気持ち、勇気と呼ぶため始めよう。ピース高未知数のドアだって怖がらず開けてね。 Fly far away 舞い上がれ彼方へと。
ตอนจะออกเดินทางสักพัก เอ้ารีบรีบล้างเข้า
เออ
นี่มาทำงานนะ
เหลือเชื่อฮะ
เออ
ที่เธอมาทำงานร้านแบบนี้นะสิ
เอออะไรเล่า ฉันก็ไม่ได้มาทำเพราะว่าชอบสักหน่อยนี่นะ
โอ้
แต่ว่าค่าจ้างมันดีอะ แล้วก็ได้ใส่ชุดน่ารักน่ารักด้วยอะ
เป็นยายต่ายที่ใสเสียแท้ๆแต่กลับมีเหตุผลเหมือนสาวน้อยเลย
เออเฮ้ย อะไรเนี่ยหัดสำนึกไว้สักบ้างนะ ที่อุตส่าห์ให้ลอกการบ้านตอนปิดเทอมแถมยังแนะนำที่ทำงานพิเศษให้อีกด้วยนะฮะ
เรื่องนั้นนะก็ขอบใจอยู่แต่ว่าตอนที่โทรไปเนี่ย อืม
ค่ะ
เย้ย ดูเธอลุกลี้ลุกลนนะกำลังยุ่งอยู่หรือเปล่า
เอ้ยเอ้ย เออก็ฉันน่ะ ตกใจที่จู่ๆก็มีคนโทรมานี่นะ
ตกใจเหรอ
ที่ผ่านมาน่ะไม่ค่อยจะมีเพื่อนหรือมีใครโทรมาหาเท่าไหร่เลยน่ะ
งั้นเหรอ
ได้ยินเสียงเรียกเข้าก็เลยรู้ว่าตาบ้าจิกิโทรมา
เฮ้ย มีเสียงเรียกเข้าของฉันด้วยเพลงไหนอะ
เอ๊ะเอ๊ะเออคือว่า ก็เพลงที่เข้ากับ image ของนายอะ
แนวน่ากลัวน่ะเหรอคงไม่ใช่เพลงพวกปัญญาอ่อนหรอกนะ
เอ่อเอ่อเรื่องนั้นช่างมันเถอะนะ
อืม อะไรของเขาเนี่ย
วัยรุ่นจริงๆหนุ่มๆสาวๆนี่ดีจัง
เออ ผู้จัดการ
แต่ผู้จัดการเองก็ตกใจเหมือนกันนะ คนที่ร้านเป็นหวัดกันหมดเลย มีแต่คนมาขอลางาน ก็เลยต้องรีบหาคนมาแทนแต่อุซึงิจังก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาช่วยงานน่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่ากลับพาแฟนมาซะนี่
เจ๊ เฮ้ย คือว่าผมไม่ใช่แฟนยายนั่นหรอก
เอ๊ะจริงเหรอ กะว่าจะเอาเรื่องนี้ไปล้ออุซึงิจังอยู่เลยนะเนี่ย
เป็นเพื่อนกันครับ
ก็ทำดีกับเธอไว้ให้มากๆกันแล้วกันถึงแขกจะชมว่าอุซึงิจังหน้าตาน่ารักก็จริงแต่ว่าเป็นคนแข็งๆแล้วก็ดูเหงาๆนี่ฉันก็ยังแอบห่วงเลยว่าจะมีเพื่อนกับเขาบ้างหรือเปล่านะสิ อ่ะจะพักก่อนก็ได้นะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ เออ ลอยแฟนกันเหรอ
ฉันไม่อยากเป็นแค่เพื่อนต่อไปแล้วนะ
เย้ยพูดว่าไงนะ
ไม่มีอะไร
โคโนเอะ
ช่างมันเถอะ ถือซะว่าฉันไม่ได้พูดก็แล้วกัน
ตอนนั้นน่ะโคโนเอะพูดแบบนั้นแต่ว่า
อ๋ออยู่นี่เองนายน่ะไปช่วยรับแขกหน่อย
ฮะ
อุซางิจังงานยุ่งออกไปช่วยหน่อยเร็วเร็วๆสิ
เย้ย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 เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเย้ย
จิโร่คุงเจอหน้าฉันมาหยุยได้ยังไง ต้องพูดว่ากลับมาแล้วเหรอครับคุณหนูสิถึงจะถูกต้องนะ
ซูซูกิ
มานั่งก่อนดีกว่า เวลาของเธอทั้งสองคนนะเมื่อกี้ฉันซื้อเอาไว้หมดแล้วล่ะ
ซื้อเวลาเหรอ
Yes นั่งลงนั่งลง
พวกคุณหนูก็เป็นแบบนี้ทั้งปีเลย
พอดีผ่านหน้าร้านแล้วเห็นเธอกับจิโร่คุงเข้าพอดีนะ เลยคิดว่ายังไงก็ต้องเข้ามาให้ได้เลยล่ะ
ทำไมต้องเข้ามาให้ได้ด้วยล่ะจะ ว่าแต่โคโนเอะไม่ได้มาด้วยเหรอ
อ๋อ ฉันเพิ่งปล่อยซูบารุไปเมื่อกี้นี้เอง
หา
ก็อยากเห็นซูบารุวิ่งร้อนรนเหมือนแฮมสเตอร์ที่เลี้ยงไว้ในกรงน่ะนะ ก็เลย
ว้าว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 
นิสัยดีไม่เปลี่ยนเลยนะ
ว้าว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 
อุ๊ยตายก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ
เธอไปไกลเกินจะขัดแล้วเลยยะ
อ้อ
ฉันส่งเมลไปหาซูบารุว่าจะออกเดินทางสักพักนะ
อย่าแกล้งโคโนเอะให้มากนักสิ
นายเองก็ใจอ่อนกับซูบารุเหมือนเดิมเลยนะ
ยึด
คุณเมธ
อืม
ร้านนี้มีบริการอะไรบ้างเหรอ
อืม
อ๋อ นี่เลยค่ะเชิญชมจากเมนูไทยนี้ได้เลยนะคะเอ๊ะแล้วทำไมฉันต้องพูดสุภาพกับเธอด้วยมิทราบเนี่ยฮะ
เพราะว่าฉันเป็นลูกค้าน่ะสิ
แล้วใครบอกว่าฉันจะมาเป็นเมดของเธอกันแล้วยะ
ใจร้ายจัง นี่ฉันยังไม่ได้ยินคำว่ากลับมาแล้วหรอกคะคุณหนูเลยนะเนี่ย
กลับมาแล้วเหรอคะคุณหนู
<laughs> เสียงแข็งจังเลยนะ ซินเดอเระแบบในตำราเลยนะ อุซางิจังเนี่ยเหรอคะ
ผู้จัดการเขาพิมพ์ชื่อนี้เอาเองอ่ะ
อย่างนั้นเหรอ อุซางิจัง
อีอย่ามาเรียกว่าอุซังิจังนะ
เอ๋
อืม
งั้นอุนางิจังก็แล้วกัน
โคโนเอะจะเป็นยังไงมั่งนะ
ไม่ใช่ยะ
คุณหนูอยู่ที่ไหนนะ
นี่ทำอะไรน่ะ ช้าจังเลย
เอ๊ะ
รีบกลับร้านเลย
เออ
ไปกันเถอะ
เออคือคือคือว่าเดี๋ยวก่อนสิ หา
สบายดีนะครับ ตามสบายครับผม
ที่นี่มัน
กลับมาแล้วเหรอครับคุณหนู
ก็ก็กลับมาแล้วเหรอครับคุณหนู
อาหารได้แล้วค่ะคุณหนู
แหมข้าวห่อไข่สวยน่ากินจัง แต่ช่วยเขียนข้อความลงไปด้วยได้มา
อี
เขียนว่า love ไง รูปหัวใจด้วยนะ
หัวใจนี่ไงละเลงให้เลย
ป้อนด้วยไม่ได้เหรอ
สั่งมากเกินไปแล้วนะยะ
เร็วเข้าสิอ้า
อี ป้อน
จริงสิ งั้นขอบริการพิเศษถ่ายรูปคู่ด้วยกันละกันนะ จิโร่คุง ถ่ายให้หน่อยได้หรือเปล่า
ก็ได้แต่ออกมาหลอนฉันไม่รู้ด้วยนะจะบอกให้
ฮะ ทำพิธีรดน้ำมนต์สักครั้งก็ดีนะ
เอ๋ย
ไม่ต้องมายุ่งหรอกนะ
เย้ย
เอาละ
จะกลับแล้วเหรอ
ทำหน้าซะดีใจขนาดนั้น ฉันเลยชักไม่อยากจะกลับซะแล้วสิ
นี่มันจะบ่ายสามแล้วนะเป็นช่วงที่ลูกค้าจะมากันแน่นที่สุดเลยรีบกลับไปได้แล้ว
แหมช่วยไม่ได้นี่นะ
เดี๋ยวบีบคอให้ตายเลยนี่ เชิญด้านในค่ะ
เย้ย โอ้โห
แว่นหล่นแย่แล้วค่ะ
เนี่ยคนนี้แย่เสียงแบบนี้มัน
นี่ค่ะรีบใส่แว่นซะก่อนนะคะ
หืม เธอจริงๆด้วยเหรอ
อ๋อทุกๆคน
พับพับพี่นี่นา
ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ
สคามาจิ นาคุรุ
อ่ามาทำงานชั่วคราวสินะ
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เอ๊ะ
ทำงานเหรอ
ช็อกโก้ค่ะ
มิวค่ะ คาโอริ
ยูอิค่ะ
อุซามิค่ะ มาซามุเนะค่ะ อุซามิมาซามุเนะค่ะ มีปัญหาไหม พวกเธอก็มาทำงานพิเศษด้วยเหรอ
พวกเราเองก็ไม่รู้ว่ารุ่นพี่อุสมินกับคุณพี่สาวอยู่ที่ร้านนี้เหมือนกันนะคะ
บิ๊กคาเฟ่พ่อบ้านสไตล์เดียวกับร้านนี้อีกร้านที่พวกนาคุรุเป็นลูกค้าประจำอยู่ทีนี้เห็นว่ากำลังขาดคนทำงานกระทันหันนะคะ
คาเฟ่พ่อบ้าน
ขอโทษที่รอครับคุณผู้หญิง
เอ้ย
อันนี้ของโต๊ะสาม แล้วก็คุณผู้หญิงที่โต๊ะหนึ่งขอน้ำเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ที่พื้นกับกำแพงมีฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลยช่วยเช็ดด้วยนะ
อ๋อครับ นายเนี่ยโปรเลยนะ
เออคือว่าผมกลับไปได้หรือยังครับ
ยังไม่ได้หรอก
เออเอ๋ ก็บอกว่าไม่ใช่ไงเล่า
ต้องทำงานชดใช้ค่าซ่อมร้านซะก่อนหยุดนะ
เข้าใจแล้วครับ
หรือจะชดใช้ด้วยร่างกายก็ได้นะ
เหรอ จิโร่
เฮ้ฉันล้อเล่นนะเนี่ยหรือเป็นแนว
เออ
boy love
ว่างพูดไร้สาระมากนะชิมารีบยกไปเลย
ไฟ
เฮ้ย Super Media ลนิต้า Sexy Beam
กระจอกหน้า Ultra Hyper Burning Kick
ฉันคือที่หนึ่งแก้มือคราวหน้านะ
You win
ชนะใส ๆ เลย
ถ้าเป็นชกกันจริงๆฉันคงไม่แพ้แท้ๆเก่งจังเลยค่ะคุณหนู
เอาละเดี๋ยวผู้ชนะในครั้งนี้จะได้รับการส่งจูบจากเมดทุกคนในร้านเป็นรางวัลชนะเลิศนะคะ
อะไรของพวกเธอเนี่ย
เออนาคุรุ
คุณผู้ชายสวมแว่นก่อนนะคะ
เร็วๆหน่อยสิ
มาแล้วค่ะ
เอาตั้งแถวเร็ว
ค่ะ
เริ่มได้นายท่านเจ้าค่ะ
นายท่านเจ้าคะยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
อืมจุ๊บ อืมจุ๊บ อืมจุ๊บ
อืมจุ๊บ
อืมจุ๊บ ว้าวว้า
ใหญ่ปีศาจเอ้ย
ว
ไม่มี service ที่น่าสนใจกว่านี้แล้วเหรอเนี่ย
นี่เธอจะอยู่ถึงกี่โมงกันเนี่ย
อ้าวก็แหมคุเรฮะจังกับนักคุรุจังมาทำงานด้วยกันนี่นา อืม ก็ต้องให้ทุกคนมาเป็น maid ของฉันให้หมดสิ
ฉันไม่เอาด้วยแล้วไปล้างจานดีกว่าเย้ยโอ้ยมือโอ้ย โอ้ยไออุ่นแบบนี้แล้วก็สัมผัสนุ่มๆแบบนี้นี่มัน โอ้โห เย้ย โอ้ย
เป็นไงบ้าง
เออเออ เออครับ
ร้านปิดแล้วนอนพักเถอะ
เออขอโทษนะครับ
จู่ๆก็หมดสติไปแบบนี้เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับ
อืม
ยี่
ก็ไม่มีไข้นี่นา
คือว่าผมไม่เป็นอะไรจริงๆ
แต่ว่าเธอดูอาการไม่ค่อยดีเลยนะ
ไม่ใช่อาการไม่ค่อยดีหรอกค่ะ
เอ๊ะ
เขาเน่ะก็แค่ตื่นเต้นเกินไปยังไงล่ะ
หมายความว่ายังไงอะ
เขาเป็นพวกคลั่งโมเอะสาวเมดแบบสุดๆเลย
นี่เปิดเผยหมด
ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ฉันก็เคยไปที่บ้านเขา แล้วเขาก็บังคับให้ฉันแต่งชุดเมดตอนนั้นด้วยล่ะค่ะ
เธอเอามาใส่เองต่างหากเล่า
ทำไมต้องให้แต่งแบบนั้นด้วยอ่ะ
ไม่เห็นต้องถามเลยก็เพื่อทำให้เขามีความสุขนะสิ ถ้าไม่แต่งชุดเมดเขาก็ไม่ยอมให้เข้าบ้านเลยล่ะ
นี่พี่ที่คุณพี่สาวแต่งชุดเมดวันนั้นก็เพราะเหตุผลนี้เองนะเหรอ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่เป็นพวกโมเอะกับสาวเมด
คุณฮะ
พี่น่ะเป็นพวกโรคจิตวิถานที่สุดเลย
เดี๋ยวนะคุณรู้ไปดูเองค่ะคุณฮะจังรอก่อนไม่เป็นไรนะความโมเอะเป็นก้าวแรกสู่ความสุขนะ
ซาคามาจิก็เห็นนะ ตอนที่นายให้ซูซูกิคานาเดะแต่งชุดเมดน่ะ
อุซามิ
มีหนำซ้ำยังเอาไปมัดที่เตียงใช้ไม้ปัดขนไก่จักรจีทั้งคืนด้วย
ฉันเหมือนพวกบ้ากามที่ทำอะไรโรคจิตแบบนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอฮะ
เหมือน
แล้วจะมาทำเงียบเหมือนรู้สึกผิดทำไม
ระวังด้วยนะคุณอุซามิเพราะความหื่นของเขาที่มีต่อ garter belt ของเมดน่ะรุนแรงน่าดูเลย
เย้ย
จิโร่คุงนายคิดว่ากระโปรงคือเครื่องมือพัฒนาการเพื่อสะกดพลังที่แท้จริงของ garter belt ใช่หรือเปล่า
ใช้พลังขนาดนั้นกับ garter belt เครื่องมือพัฒนาการที่ชื่อว่ากระโปรงขนาดที่ต้องปิดบังเอาไว้เลยเหรอ
พลังอะไรไม่มีไฟ
จะว่าไปแล้วตอนที่ฉันชวนมาทำงานพิเศษนายก็รีบตอบรับจนลิ้นพันกันเลยทีเดียว
ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเมดคาเฟ่ตอนมาถึงนี่แหละ
อย่างวันนี้นายก็ล้างจานไปแอบมองเมดด้วยสายตาแปลกๆด้วย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ตามสบายค่ะ
อ้าวเชิญตามสบายนะคะ
อ๋อ เวลาเวลาเวลา
นี่นาย
ไม่ได้มอง
เอายังไงดี ฉันน่ะถูกตัวตาโมเอะ maid นี่ไปแล้ว
ฉันก็ทักทายเขาไปเมื่อเช้านี้นะคะ
ฉันยังให้กำลังใจว่าสู้ๆด้วยอ่ะ
ก็บอกว่าไม่ใช่ยังไงเล่า
ต้องทดสอบสถานเดียวแล้วล่ะ
ฉันก็เห็นด้วยนะ
นี่พวกเธอคิดว่าฉันเป็นโรคจิตไปถึงไหนกันเนี่ย
แต่ว่าจะพิสูจน์ยังไงดีอะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันมีวิธีแล้วล่ะ
เอ๊ะ
เธอก็ให้เขาดู garter belt ซะก็หมดเรื่องนี่นะ
นี่เธอจู่ๆพูดอะไรออกมาเนี่ย
ไม่เข้าใจหรือไงคุณอุซามิ ตอนนี้นะเธอควรจะเป็นคุณ maid ที่ไม่รู้จักอายไม่ว่าจะเปิดส่วนไหนนะ ถ้าจิโร่คุงสามารถเอาชนะการยั่วยวนของเธอได้ ก็จะพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่พวกหื่น maid ได้ยังไงล่ะ
เหตุผลก็พอเข้าใจอยู่นะแต่แต่แต่ให้ยั่วนี่มัน
แค่ถกกระโปรงขึ้นมานิดๆ ให้เขาเห็น garter belt ก็พอแล้วนี่นา
หา
แน่นอน เธอต้องพูดเคล้าน้ำตาว่า ยกโทษให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชาย
นี่เธอจะเล่นอะไรพี่เรนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะบอกสิ
ทำไม่ได้เหรอ เธอน่ะเป็นเพื่อนของจิโร่คุงไม่ใช่หรือไง เป็นเพื่อนแค่นี้ทำให้กันหน่อยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
เอ้ย
อ๋อ ทำหน้าตาแบบนี้ก็แสดงว่า ที่จริงแล้วคุณอุซามิก็ชอบเขาอยู่ ก็เลยไม่อยากทำเรื่องน่าอายต่อหน้าคนที่ชอบละสินะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยอะ
เอ๋ไม่ได้ชอบแต่ว่าชอบมากงั้นเหรอ
ไม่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 ใช่นะ ฉันไม่ได้ชอบตาบ้าจิกิสักหน่อยนะ
เหรอ งั้นก็ถกกระโปรงขึ้นสิ
เออ
ไม่ต้องเปิดให้เห็นถึงชั้นในหรอกนะ แค่ค้างไว้แบบ พอให้เห็น garter belt แบบเฉียดๆก็พอแล้วล่ะ
แต่บ้าจิกิ
เออเอออะไรนะ
นายน่ะ ไม่ได้เป็นพวกโมเอะ maid จริง ๆ ใช่ไหม
ก็ไม่ได้เป็นนะสิ
เข้าใจแล้ว งั้นก็ได้ เพราะว่า ฉันเป็นเพื่อนของนายหรอกนะ
เออเออ
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ คุณหนู เอ่อเอ๊ะ
เอ้ย
อ๋อ
เอ้ย
เอ่อยกโทษให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชาย
ว่าไงล่ะจิโร่คุงแบบนี้นายยังจะกล้าพูดอีกไหมว่าเกลียด garter belt แล้วก็ไม่โมเอะกับ maid น่ะ
แย่แล้ว จะไม่ไหวแล้ว นี่ฉัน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 ชอบคุณ maid ชอบ garter belt อย่างนั้นเลยเนี่ย เออ
คุณหนู หาตั้งนานนะครับ
ทำไมถึงมาช้าขนาดนี้ล่ะ
มีเรื่องนิดหน่อย แต่ว่าคุณหนูปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะครับก็จิโร่ก็อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
เออเออ
ใช่บังเอิญน่ะ งั้นเรากลับคฤหาสน์กันดีกว่านะ
ครับ คุณหนู
โคโนเอะ
เอ๊ะ
โคโนเอะ
อะไรเหรอ
อ๋อคือ สบายดีหรือเปล่า
แล้วจิโร่ล่ะ
เออฉันก็แบบก็ ก็โอเคอะ
อืม
เออ
ก่อนหน้านี้ที่ฉันพูดเอาไว้
เอ๊ะ
ก็ที่บอกว่า ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนแล้วนะ ไม่ไม่ไม่ใช่นะฉันนะไม่ได้หมายถึงจะสารภาพรักกับนายคือว่าฉันหมายถึง เพื่อนรัก
เออ
เอ๊ะใช่ใช่เพื่อนรักไงหมายถึงว่าฉันอยากจะเป็นเพื่อนรักกับนาย
เอ้ย เพื่อนรัก
หรือว่านายรังเกียจเหรอ
โอ้ยเปล่าเปล่าแค่ตกใจที่จู่ๆเธอก็มาพูดแบบนั้นน่ะ เพื่อนรักก็ฟังดูแล้วเขินๆเหมือนกันแต่ก็ไม่เลวนะ
เออ อ๋อ
จากเนี้ยก็ฝากตัวด้วยนะเพื่อนรัก เออ
นั่นสินะ พวกเราเน่ะ เป็นเพื่อนรัก ไปแล้วนะ
มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับ
เหรอ
คุณหนูโทรหาใครเหรอครับ
โทรหาคุเรฮะจังน่ะก็อยากจะอธิบายเรื่องที่เข้าใจผิด เรื่องที่จิโร่คุงไม่ใช่พวกโมเอะเมดน่ะ
หมอเอกกับเมดเหรอ
งั้นไปกันเถอะ
ก็คุณหนู มันเรื่องอะไรกันเหรอครับเออคุณหนูครับ
ดีใจด้วยนะ
อ๋อ
เท่านี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่านายไม่ใช่พวกวิปริตนะสิ แต่เมื่อกี้ฉันเองก็ อายสุดๆเหมือนกันล่ะ
ขอบคุณนะเพราะมาซามุเนะแท้ๆเลย
เออเออก็
อ๋อ เพลงนี้เพราะดีแฮะ
อะฮะ
เป็นเพลงที่เชื่อใจเพื่อนตลอดไปสินะ
เหรอ
งั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ให้มันได้อย่างนี้สิทีนี้ฉันก็ไม่ต้องมาที่เมดคาเฟ่นี้อีกแล้ว
เอ๊ะ งงั้นเหรอเนี่ย
ก็ที่ตกลงกันเอาไว้ไง ว่ามาทำชั่วคราวแค่วันนี้วันเดียว
มันก็จริงนั่นแหละ นายต้องมานะ
อ๋ออ๋อ
ก็บอกให้มาไง ว่างๆก็แวะมาทำงานบ้าง ผู้จัดการก็บอกว่าคนในครัวไม่พอ อีกอย่างหนึ่ง ถ้านายจะมาช่วยอีก ฉันก็จะให้นายลอกการบ้านไปตลอดเลย ไม่เห็นเป็นไรนี่ ไม่ใช่เรื่องไม่ดีสักหน่อย
อ๋อเข้าใจแล้ว ไว้ว่างๆจะมานะ
เออเออ เออแต่บ้าจิกิ
เออ
คือคือว่าแบบว่า ฉัน ขอบคุณนะ
เออเออ เออ เอา อืม
ได้ยินเสียงเรียกเข้าก็เลยรู้ว่าตาบ้าจิกิโทรมา
เฮ้ยมีเสียงเรียกเข้าของฉันด้วยเหรอ เออเออ เย้ย
ได้ยินแล้วใช่ไหม
ไม่เปล่า
เออเออ
มันมันแค่บังเอิญอะโอ้ย
นี่อย่าหนีนะ
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเถอะตาบ้าจิกิ
ฉันขอโท
หยุดนะ
ษ
声に出して楽しいって言っちゃったら雲一つない青空、この胸に広がってくよ。ハッとシグナルキュンと立てて飛び込んだ世界、はみ出しちゃえ私というキャパシティ拡張楽しいじゃん。止まらないスピードになって恋してたい。急ごう二人だけの軸 One two three 飛び越えて君に会いたいよ。突き抜ける風になって届けたい。もうちょっと可愛くアプローチ、ハート型の未来になって君にご奉仕、そばにいたいから。
เธอน่ะอย่าแอบเอากางเกงในพี่ไปใส่สิ
พี่ก็ใส่แต่กางเกงในเหมือนกัน
แล้วทำไมฉันใส่แต่กางเกงในเล่าแถมที่เซเว่นอีก
หนูไม่ได้ชอบเลยสักนิด ไม่ได้ชอบกางเกงในพี่เลยอะ
น้องสาวฉันไม่มีทางใส่กางเกงในน่ารักแบบเนี้ย
คลุกวงในน่ารักกว่านี้นี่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 เฮ้ยได้เหงื่อดีจริงๆ ทีนี้ก็เลี้ยงข้าวด้วย
ต่อหน้าของ Mayo Chiki
ตอนที่สิบกินแล้วนะคะ